สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะมารีวิวรถสิบล้อดำสองเพลานะครับ Isuzu เดก้า สามร้อยยี่สิบ แรงนะครับ เป็นเกียร์ ZF นะครับ ปีห้าหนึ่งนะครับ สภาพสวยๆเลยครับ คันนี้ คันนี้สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ ใช้เงินดาวน์น้อยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้สูง ลูกค้าที่สนใจนะครับ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก นะครับ ภายในสวยครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้นะครับ เราเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าพร้อมใช้งานครับ สนใจเข้าชมรถได้ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ข้างปั๊มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นกระบะสามมิตรแท้นะครับผมโทรสอบถามได้นะครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ